ฮัลโหลเอ๊ะนี่ก็คือเกมหนึ่งสองน้ำโลกของฉันฮัลโหลสวัสดีครับ เสียงของไอ้เฟิรนมันอยู่บนไหนนี่ก็คือส่วนประกอบบ้าวานของฉันชาไปต่อสู้เลยครับนี่นี่ก็คือฉันจะไปต่อสู้เราถึงดาสาวสิบสามลุยเลยไอ้กล้องคิดมาก เล่นเล่นออโต้ครับโอเคจังหวัดนี้ครับคอยามาตีครับพี่เค่แตกไปก่อนเลีนจะเล่นกับกับโกทะเลครับตามเสียเปียครับปาร์ตอปนี้ครับ ชโอเคครับ mm hmm. จะชนะแล้วชิว mm hmm. ชนะครับ mm hmm. หมดไัยโอเคครับฮ <c oughs> <c oughs> Oh <coughs> ya, minit. Jadi saya okay. masih ada. Jadi โอเคเดี๋ยวจะมาทำเลยครับเดี๋ยวจะจะเอาพื้นที่เพิ่มนันงมนไม่พอเราหาอันที่มันถูกถูกก่อนนะครับเดี๋ยวทำไมย้ายไม่ได้ครับ อนเยนอาจจะห้าโมงก็ได้งก็ได้ไอาคทำยังไงคุไปดูนี่จะมีอดีอนร้างหน้าข้ามนี้เอะไรอังตาที่ก็ไดหนูตาที่ัก็จะดเลนไาทำไมต้องชอบทำแบบนี้รับ ก็ตรงนี้โอเคไปเลยโอ้โหดักกันครับดักกันคอสเทียครับเลื้อววาปลาเกาะครับเลือปลาเกาะครับปีดีโอ้โหสู้อย่างต่อเนื่องเลยนี่เนี่ย นี่เนี่เออน้องคีเราจะตายแล้วครับสู้นะครับน้องคีนี่เนี่ยโอ้โหตายแล้วครับไปตัวหนึ่งสองครับสามครับโอ้ยยังไม่สามครับขอโทษนะครับโอ้โหจะตายแล้วครับ สามแล้วครับตายบนชนะโครนบใช่ไหมเนี่ยโอเคสวัสดีครับมาเราเามารับของถึงแล้วถึงวล้ตับ น้องชีครับน้องช่ท่านไม่ท่านนี้ก็ขอไปรอครับขอตัวครับวี